ท่านใดยังไม่เคยมาหรือเห็นบูธใหญ่สวยงามแบบนี้ไม่กล้าเข้านะครับ ไม่มีอะไรเลยครับของเขาดีจริง ๆ จึงทำได้ดีขนาดนี้นะครับ ทุกท่านมารู้จักกับ PEABERRY นะครับผมเชื่อว่าหลายท่านไม่รู้จักแม้กระทั่งผมเองนะครับ ก็ไม่รู้จักว่า PEABERRY นี่คืออะไรยังไงนะครับ แบรนด์นี้ทำไมมาที่อีสานนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักเพิ่มเติมนะครับ โดยวันนี้เราได้รับเกียรติเนาะต้องบอกว่า
เดี๋ยวพี่
เกียรติเลย
เล่นว่ารับเกียรติมาดูยิ่งใหญ่ไปสวัสดีพี่กุ้งนะครับ
โอเคครับ
แล้วก็สวัสดีทุกท่านที่อยู่ในงานของเราด้วยนะครับ
ครับ ครับผม ครับ
เอาจริงๆผมว่าคุณไม่ต้องสนใจหรอกครับ
ครับ
ว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยจะเป็นใครมาจากไหนหรือว่าทำอะไร
ครับ
คุณรู้แต่ว่าคุณอยากได้อะไร แล้ว PEABERRY สามารถตอบโจทย์คุณได้ Espresso Friend Shop สามารถตอบโจทย์คุณได้ แค่นั้นอ่ะพอ
โอเค แปลว่าหมายความว่าคนที่อยากจะมา คนที่กำลังเดินอยู่ในงานนี้หรือยังไม่ได้มา
ครับ
ถ้าสนใจเรื่องของกาแฟ
ครับ
มาที่บูธนี้จบเลย
ก็จบแล้วจบนะเดินเข้า
จบเลยไหมครับจบเลย ผมตัวต้องบอกว่าผมรวมตัว
เดี๋ยว ทำไมหลงตัว
เข้ามาจัดแล้วไม่รู้จะทำยังไง ก็โชคดีที่ไปเจอชมรมกาแฟขอนแก่น แล้วก็มาแนะนำให้รู้จักนะ
มีคนช่วย มีคนช่วย
ผมบอกว่าผมเป็นคนที่โชคดีที่มีคนช่วยผม
ทำคนเดียวไม่ได้
ได้ครับผมแล้วก็มาเจอพิโก้เอสเปรสโซ่เฟรนช์ช็อปนี่แหละ
นะครับ
แล้วก็ทำให้ผมได้รู้จักเส้นนี่แหละนะครับจริงครับก็เลยได้ไปครับผมครับ
เอาจริงเหรอ ผมก็ติดเขามาแค่นั้นแหละครับ สำหรับ Espresso Friend เองนะครับถือว่าเป็นสปอนเซอร์
ครับผม ครับ ครับผมใช่ครับ
แต่จริงๆแล้วเราไม่อยากมาโปรโมทว่าเขาเป็นสปอนเซอร์ต้องมา support อะไรยังไงพี่โก้นะครับซึ่งเป็นคนดูแล
ครับผม
Espresso Friend ที่ขอนแก่นเนี่ยเขาแค่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วย
ครับผม
ผมเชื่อว่าในปีต่อๆไปไม่ใช่แค่
ต้องครับ
Espresso Friend เราเห็นพี่ๆน้องๆหลายๆเจ้าเนี่ยที่มาร่วมงานกันต่อไปก็สามารถจะมาเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ช่วยกันได้
ครับผม ครับ ก็คาดหวังอย่างนั้นครับ
แต่เราเชื่อว่าความฝันนั้นจะเป็นจริงครับเพราะว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเองท่านจะบอกว่าเราสามารถทำได้มีคำหนึ่งท่านพูดคำว่าไมซ์
ก็ ครับผม
ไมซ์มันคืออะไรพี่
ไมซ์นะครับหลายๆท่านที่มาในงานนี้ก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นคนขอนแก่นหรือจังหวัดใกล้เคียง
ครับ
แล้วขอนแก่นก็บอกไมซ์ซิตี้นะครับ